อย่าเที่ยวโพสต์ว่าโสด ถ้าอยู่ในโหมดประชดแฟน ใจแข็งก็รอด ใจกระจอกก็เจ็บ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยโชยครับ กิ่งไผ่ไหวเอ็นครับ โยกไปโยกมาครับ ตะวันลับฟ้าครับ นกน้อยบินกลับรัง สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ 200 บาทจัดไปครับ เช่า2องค์300 บาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ EP ที่ 40 ครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระสมเด็จโตครับ หน้ากากเงินครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ หลังร5ครับ สวยงามอลังการงานสร้างครับ 200 บาท ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 2 ครับ น่าจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ออกศึกครับ ทรงม้าครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระรอดครับ เป็นพระรอดเนื้อชินครับ พระรอดเนื้อชินตะกั่วครับ ออกพายเงินเลยครับ น่าจะเป็นพระรอดหนองมนครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่ 4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 5ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับปี 08ครับ รายการที่ 6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณตากบครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระร่วงหลังรางปืนครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่ 8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาททุกองค์ครับ รายการที่ 9ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ พระผงสุพรรณ รายการที่ 10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ996ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระสมเด็จหลังเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ มีจุดไข่ปลาด้วยครับ รายการที่ 12ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 13ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณครับ รายการที่ 14ครับเป็นพระสมเด็จฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อล่ำแฮนซัมครับ หล่อ perfect เลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จ หลังตาโล่ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาท จัดไปครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบหล่อโบราณครับ รายการที่21ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขครับ เนื้อโลหะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ วัดถ้ำขุนเนนครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่24ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับ รายการที่ 25 ครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ ปิดหน้าปิดหลังครับ ปิดทวารทั้ง 9 ครับ หล่อโบราณออกเนื้อแร่ครับ ออกเนื้อแร่ ดอกจันครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ ปิดตาเนื้อโลหะครับ สวยงามอลังการครับ รายการที่ 26 ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูครับ วัดสแกครับ จังหวัดอยุธยาครับ หลังยัน รายการที่ 27 ครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ หลังยันยุ่งครับ มี2องค์ครับ ปิดตาเนื้อชินตะกัวครับ ด้านหลังตอกเลข 3 ครับ รายการที่ 28 ครับเป็นเหรียญชินราชหลังอกเราครับ น่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนครับ เหรียญเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่ 29 ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่ 30 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นสมเด็จหลวงปู่ดูครับ หลังกงจักรครับ พรมสีหน้าหลวงปู่ดูครับ วัดสแกอยุธยาครับ รายการที่ 32 ครับ น่าจะเป็นพระคันธราชครับ หลังยัน น่าจะเป็นเหรียญปั๊มครับ พระธราวดีครับ น่าจะเป็นพระธราวดีครับ รายการที่33ครับเป็นพระล่วงหลังรางปืนครับ สวยๆสภาพ 100% เลยครับ น่าจะเป็นสายเหนือครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับ พระล่วงหลังรางปืนเนื้อโลหะครับ รายการที่34ครับเป็นพระปิดตาหลังยันครับ ปิดตาหล่อโบราณตัดช่อครับ รายการที่35ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกยัน หลังยัน5ครับพระครูกรุณาวิหารีครับ วัดกิ่งแก้วครับ รายการที่36ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ เจ้าแม่สุชาดาครับ 2517ครับ รายการที่37ครับเป็นพระ เนื้อดินนางพญาครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่38ครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูครับ หลวงปู่ดูวัดสแกปี2522ครับ รายการที่39ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ มี2เหรียญครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินหล่อโบราณครับ รายการที่40ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับ หลังยันครับเปียกทองคำครับ หรือจะเป็นทองคำครับ รายการที่41ครับเป็นพระหลวงพ่อทวดครับ เนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ ด้านหลังโรยผงแร่ รายการที่42ครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับ รายการที่43ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่44ครับเป็นเหรียญแปะลงสีครับ รายการที่45ครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อโลหะครับใต้ฐาน ตอกโค้ดดอกจันครับตอกหมายเลข number 425ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนครับ วัดบ้านจานครับศรีสะเกษครับ รายการที่46ครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างครับหลวงปู่ทิม อิสริโกครับ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนครับ วัด ละหารไร่ ระยองฮิ รายการที่47ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่48ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไปหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ที่ระลึก2478ครับ รายการที่49ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ ห่วงเชื่อมครับที่ระลึกในงาน หล่อพระพุทธรูปครับ2473ครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ สวยๆยามเย็นๆใกล้ค่ำครับ รายการที่1ครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่2ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับลงรัก แห้งๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกสำริดเลยครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเปียกทองคำเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์ครับจังหวัดลำปางครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่6ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญสมเด็จ พระเจ้ากรุงธนบุรีครับ พระปางวัดอรุณครับด้านหลัง เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่8ครับ เป็นรูปหล่อพระนเรศวรครับ เนื้อกระไหลเงินครับ รายการที่9ครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดหลังยันยุ่งครับ สวยๆเลยครับดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณพระชัยวัฒน์ครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่12ครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรัก ปิดทองเก่าครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณ น่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ หลวงพ่อเพชรวัดหางไหลจังหวัดพิษณุโลกครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่16ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ เกสร108ครับ เมตตามหานิยมครับเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระ ขุนแผนพายคู่ครับ ลงรักปิดทองครับ ขุนแผนพายคู่มหาเสน่ห์ครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาททุกองค์ครับ เช่า2องค์300 บาทครับ รายการที่19ครับเป็นพระเนื้อดินข้างเม็ดครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ พิมพ์ปางลีลาครับ รายการที่20ครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณครับหล่อโบราณครับ เปียกทองคำครับ รายการที่21ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ รายการที่ 22 ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระร่วงสองพี่น้องครับ พระร่วงพุทธซ้อนครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่ 25 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยๆครับ อยู่ในกระเช้าครับ รายการที่ 26 ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อออกเนื้อแร่เลยครับ สวยๆเลยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 28 ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ200 บาททุกองค์ครับ เช่า2องค์300 บาทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ สวยๆยามเย็นๆครับ ขอบคุณครับ